สีหน้าของคุณเมื่อคุณทำประวัติปลอมแต่ดันหางานได้ สวัสดีครับผมเจมส์ Aricano วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำอีกตามเคยแต่บอกไม่มีอะไรทำมันก็มีอะไรทำทุกทีแปลกใช่ไหมเปล่าหรอกวันนี้เลื่อนเลื่อนเฟซดูไปเจอ สิบเก้า ภาพน่าสนใจของชาวเน็ตที่เขาแชร์กันมาแล้วทีนี้ทางเว็บ wtf in the world เขาได้รวบรวมไว้ก็ขอขอบคุณทาง wtf in the world ด้วยนะฮะที่ให้ผมมีคลิปนี้เยี่ยมไปเลยฮะไปเรามาดูรูปแรกกันดีฟ่ะวันนี้เปลี่ยนมุมกล้องเลยนะมันจะได้แบบดูแบบเออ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 อะไรวะไปดูรูปแรกโอ้รูปพี่เอ็นขนาดนี้เก้าอี้โคตรแข็งแรงอะดูเก้าสิบองศาเอ็นแบบเก้าสิบองศา ยอดรูปสอง รูปที่สองไปดูรูปที่สองความตั้งใจที่ต่างกันมาก ลูกพี่คนอ้วนเส้นนี้มีการโอบเอวไม่ใช่เล่นนะเราเนี่ยมีการโอบเอวแหม รูปที่สามครอบครัวเป็ดเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเป็ดนั่นแหละ สี่ โอ้คุณยายสองอีกด้านหนึ่งยาย <laughs> อะไรแบบนี้มันเออมันก็น่ารักดีนะยิ้มไม่หุบเลยเนี่ย มันแบบเออโลกโลกไปรูปต่อไป โอ้ลาย งูมีมีรูมีมีงูลายอย่างนี้ด้วยเหรอ สวยเนี่ย เออมันหามันคงจะหายากจริงกันด้วย ขาวแล้วก็มีลายงูขาวแล้วก็มีลายงูเฮ็ดแค่ถ่ายได้พอดีเป๊ะๆเครื่องบินผาดโผน ยี่ห้อฮอนด้า เฟี้ยวเครื่องมือทางการแพทย์ที่เหมือนกับควายชนิดหนึ่งเออเหมือนจริงด้วยจมูกตาเขา ปากด้วย <laughs> เขาไม่ที่จับไปต่อไปเพื่อนลองกันด้วยตกไปแล้วจ้า รูปต่อไปรูปต่อไปรูปที่เก้าโอ้ยต้นไม้ อีกนิดนึงนะเนี่ย โตได้ไงวะเนี่ย ต้นไม้ที่มีชีวิตอยู่บนเส้นแห่งความตายยัดเข้ โอ้ยก็จริงๆอ่ะดูดินิดเดียวก็ตกแล้วอะ เงยอะไรเนี่ย คุณตำรวจน่าจะลืมอะไรสักอย่าง ก่อนออกจากปั๊มน้ำมันเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกพี่เอามาทั้งไอ้นี่เลยหัวจ่ายเลยอะ สิบเอ็ดก็นี่ ต้นไม้อุ้ย งอโคตรโคตรเฟี้ยวเอ๊ะมันคงจะต้องดัดนะ มันคงทำเองไม่ได้หรอกมันคงไม่โตอย่างเงี้ยต้นไม้อะใช่ไหมล่ะ แล้วดูต่อไปทำไมอะ กูพี่เข้าตาใส่หมวกกันน็อกตามอู้ยเบสิกประเทศไทย โอ้ต้นไม้ที่เหมือนเกาะลอยน้ำโอ้นี่ต้นไม้อ๋อมัน ต้นไม้มันล้มมาเหรอ โอ้ย สวยเนี่ยถ้าไปสวยสวยอะสวยอะกูสวยอะสวยอย่างเดียว สัมผัสว่านี่ท่าหลับละ <laughs> เดี๋ยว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 โอ้ตื่นมามึงปวดทั้งตัว <laughs> ไป สิบห้าอุ้ยเฮีย อุ้ยนี่น่ากลัว น้องครับพี่อยากจะบอกน้องว่าน้องลองลวกผมหน่อยได้ไหมครับแล้วก็เอาหน้าสวยๆของน้องหอยหาออกหน้าจอสักนิดจะดีมากเลยครับคือพวกพี่เดินเข้าร้านมาแล้วพบน้องสภาพแบบนี้พวกพี่เกือบหัวใจหยุดเต้นเลยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริง ตอนคืนตอนคืนมึงคิดดูมึงเข้าร้านคาเฟ่ตอนดึกๆอะกับแบบคาเฟ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้าไปนั่งแบบทำงานคุยงานอะไรเงี้ยเจองี้กูกูกลับบ้านนะกูไม่นั่งต่อแล้วอะ ไปสิบหกอุ้ย เพื่อน ใจเย็น ถ่ายรูปขนาดนี้ตามมึงถึงตรงนู้น โอ้โห อะไรเนี่ย ถ้ากินเหลือแดกจริงๆ <laughs> ไทยชัวร์เลยเนี่ยนี่ <laughs> น้อง มีอะไรบอกกันดีๆคนกันเองทั้งนั้น ขอโทษครับ ขอช่วยเบาเสียงหน่อยครับผมนอนไม่หลับอ๋อขอบคุณครับ แล้วก็นี่ มหัศจรรย์ทำความสะอาดขนแกะ โหจากสีสีน้ำตาลเลยฟูคุ้ม นุ่มฟูตาลัก <laughs> น่ารักจริงๆเลย ไปเรามาดูอีกอันหนึ่งดีฝ่าจากเว็บเดิมเลยเนี่ย แต่อันนี้เป็นแบบสิบแปดภาพเมื่อกี้สิบเก้านะนี่สิบแปดนะเว็บนี้ใครว่าเงาๆก็ลองเข้าไปดูได้นะ wtf in the world สนุกดีนะมันมีอะไรให้อ่านเยอะแยะเห็นไหมมุมขวาเนี่ยนี่อะไรเนี่ย อ่าร้านสะดวกซื้อเหรอ ตอนแรกจะมาซื้อไส้กรอกกินแต่ผมว่าเปลี่ยนใจดีกว่าอะไรวะหนู <laughs> โอ้ยกูก็เปลี่ยนใจกูก็ไม่กิน <laughs> สองวิธีทำต้นไม้ล่องหนโอ้โห วาดได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหสเปรย์ด้วยมึง โห โคตรเก่ง โอเค เมื่อแกะถูกไถขนออกไปครึ่งนึง <laughs> เหมือนแบบในพิพิธภัณฑ์อะที่มันมีผ่าครึ่งคนอะอันนี้ผ่าครึ่งแกะไงแต่ผ่าขนแทนนะไม่ได้ผ่าตัวโอ้ย ภาพถ่ายจังหวะที่ฟ้าผ่าเครื่องบินพอดีโอ้ยน่ากลัวนี่น่ากลัว กูถ้าอยู่กูอยู่บนเครื่องกูไม่อยากเห็นรูปนี้อยู่บนเครื่องบินอะบอกเลย แอปเปิลเหมือนเด้านกฮูกกะลัก snowman มันเอาไปแล้วเย็ดเคฉลาม โอ้ยลูกพี่ใช้เวลาปั้นกี่คืนเนี่ย เดี๋ยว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 ฝนตก <laughs> สระว่ายน้ำทำเองได้ไม่ยากแค่เอาดินน้ำมันมาอุดรอยท่อระบายน้ำ <laughs> โคตรพิเรนเลยเฮีย ทำไมดูบอลมันร้อนหรือว่าไง <laughs> โห เขาฮิตล้อโตๆกันไม่ใช่เหรอ นี่ก็โตไปบางทีโตไป โหย กูสาบาน กูเจอถนนแบบนี้กูจะไม่ขับรถกูจะเดิน อันตรายชี้ผายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงพื้นเมืองในแถบแอฟริกา เอาไฮยีน่าเอาลิงมาเลี้ยงเลยเหรอบ้าไปแล้ว อ่ะดูต่อไป หลุมยักษ์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์โอ้น่าจะเป็นแบบพวกแบบขุดแร่สมัยก่อนนะนะ ก็ขุดวนไปเรื่อยๆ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 แล้วพอมันแบบ ไม่ขุดแล้วอะจะไปทำอะไรมาลูเนี่ยกบหรือว่าไงวะหรือเป็นแบบที่ท่องเที่ยวถ้าถ้าเป็นที่ท่องเที่ยวก็ก็ดีนะ ถ่ายลงถ่ายรูปใช่ไหมล่ะ ก็ดี ซื้อเถอะจะได้ไม่เป็นภาระ ประเทศชาติ ซื้อซะร้อยเดียวไม่ต้องยืมเพื่อน ผมไม่เกี่ยวนะครับ ไปรีบรูป รูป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 ต่อไปเลย ดูกีฬาในวันหิมะตกมัน ไม่สนุกอย่างที่คิดหรอก มึงกลายเป็น snowman เลยแบบเมื่อกี้ไอ้ฉลามเลยมึงกลายเป็นมึงแล้วเนี่ย แต่เขาบอกนะว่าคนไทยอยากเจอหิมะแต่พอไปเจอจริงๆแล้วอะถ้าคุณต้องอยู่ด้วยอยู่ด้วยกับมันอะ แม่งหายนะนะไม่ใช่หิมะมันคือหายนะ เพราะมันทั้งเหนอะหนะทั้งเปียกทั้งอะไรผมรู้ได้ไงเหรอไม่ดูอ่ะมันที่มามั้ง ก็พูดพูดมาผมก็ไม่เคยเจอหิมะหรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สัดส่วนมันเป็นแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยว หัวตัวมือเดี๋ยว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 หัวมันใหญ่ไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ขอรู้สึกคลาสสิก <laughs> โอ้โหสภาพโต๊ะคอมของชายโสดคนหนึ่งในประเทศรัสเซีย กูก็โสด ประมาณนึงนะ กูก็เป็นคนเล่นคอมเยอะนะแต่โต๊ะกูไม่ขนาดนี้อ่ะ ชิบหายนี่มันเกินไปมึงเก็บหน่อยเถอะมึงดูดิโห มึงกินอะไรมั่งเนี่ย เบียร์ นู่นนี่นั่นโน่นโอ้โหบุหรี่ มึงเก็บเถอะ ประกอบชิ้นส่วนคงเมายากันยุงแน่นอน <laughs> ตาไปอยู่นู่นชิบหายอุ้ยหลอนนะเนี่ย มีใครกลัวตุ๊กตาแบบนี้ไหม หลอนเลยนะถ้าคนกลัวหลอนเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซิกแพค <laughs> มึงดึงเนื้อจากขนาดนั้นโธ่ อ่ะอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ รบกวนเว็บเข้ามาแล้วใครอยากอ่านอะไรสนุกสนุกดูรูปอะไรสนุกเข้าเว็บนี้ได้นะ wtf in the world เข้ามาเลย search เลย Google เจอมีแบบ คอนเทนต์มากมายที่ให้อ่านเอาอีกเว็บนึงแล้วกัน เนี่ยรูปภาพธรรมดา อ่านี่สิบห้ารูปภาพธรรมดาธรรมดา แต่กลับเฮฮาด้วยแคปชั่น วันนี้ดาวพฤหัสดูดีแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยคนเบื่อแล้วแต่ไม่ใช่ มันคือไอ้นี่แม่น้ำแล้วมีเป็ด <laughs> ดาวพฤหัสมีเป็ดด้วย <laughs> นี่ไงพระจันทร์มีอะไรมีกระต่ายนี่ดาวพฤหัสมีเป็ดโอ้โห ขอบคุณ เมื่อถึงกำหนดงานส่งงานแต่คุณยังทำตัวเหมือนทุกอย่างปกติดี <laughs> งานเผางานเผาคุณเป็นไงไหมผมก็เป็นนะ เขาให้เวลาสองอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์แรกไม่ทำหรอกทำสองวันสุดท้ายประจำมางานเผาไม่จะมีไฟมันทำ เดี๋ยวเสร็จ สาม โหทำไมสุนัขตัวนี้ดูเหมือนพ่อของฉันจังเหมือนเกือบจะทุกอย่างเลย <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ มันเลี้ยงได้ขนาดขนาดนี้วะโอ้โห Control C Control V รัวๆ Copy and Paste เดี๋ยว <laughs> ผม เหมือนกัน แว่นตาเสื้อผ้าเหมือนเป๊ะเลยว่ะ <laughs> ลูกชายวัยสามขวบของฉันคิดว่าสิ่งนี้กำลังจะพยายามกินเครื่องบิน <laughs> เออมันก็เออจินตนาการของเด็กมันนะเนาะ กินเครื่องบินเออก็เหมือนกันกินเครื่องบินกันนะ หก สีหน้าของคุณเมื่อคุณทำประวัติปลอมแต่ดันหางานได้ ถ้ามึงโดนค้นประวัติมึงโดนย้อนหลังมึง เมื่อคุณรู้ตัวว่าทำได้ไม่ดีแต่คุณก็ยังภูมิใจในตัวเองอยู่ดีไอ้สัตว์มึงก็ควรภูมิใจแหละมึงทำกี่เส้นเนี่ยไอ้ชิบหาย ลูกพี่ ลูกพี่เมาวะเนี่ย กี่เส้นเนี่ย <laughs> แมวก็คือแมว <laughs> แต่แมวว่าผมไม่เป็นนะ เวลาแบบวางของไว้มิมๆมันชอบเดินมาปัดแต่แต่แมวว่าผมไม่เป็นนะเป็นเป็นแมวบางตัวมั้ง เก้า ข่าวพยากรณ์อากาศในฝรั่งเศสเรตติ้งไม่ค่อยดีภาพทางซ้ายคือฝรั่งเศสส่วนภาพทางขวาคือบราซิล <laughs> เฮ้ยความแตกต่าง ต้องมีจุดขาย เมื่อคุณต้องการรอรถบัส คุณก็ต้องหาที่นั่งสบายๆ ไอ้สัตว์ มึงเอียงหัวดูใช่ไหมเนี่ย ใครทำล้มสงสัยลมมันแรงเว้ยล้มแล้วมันก็นั่งเนาะ เออ เป็นกูกูทำกูเหงาทำหมดทุกอย่างอะ เมื่อคุณโดนไล่ออกจากพิซซ่า <laughs> ไอตัวนี้มันกระโดดกระโดดไอพิซซ่าไอการ์ตูนอะ ที่มันจะเปิดไอ้กระต้องกระต้องกระต้องอะตัดภาพ ต่อไป หูด้านขวา เราจะทำบ้างไหม หูทางด้านซ้ายไม่ <laughs> ไม่ แบบ ไม่ ฉันคิดว่ายีราฟตัวนี้เจอประตูวาร์ป เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นสองตัวไหมล่ะพ่อคุณเออแคปชั่นโคตรครีเอทีฟ เฮ้ยพอดีเลยนะแล้วนี่อะไรเนี่ยไข่ยีราฟไอหาให้มาดูหัวมึงมาดูไข่ยีราฟ กูนี่เนาะ มา นี่คือคนที่ ครูคณิตศาสตร์ของฉันกำลังพูดถึงอะไรวะไม่เข้าใจ อันนี้ไม่ get อันนี้ไม่ get นี่คือคนที่ครูคณิตศาสตร์ของฉันกำลังพูดถึง get ไหมผมไม่ get ไม่รู้ไปเข้าไป การมีลูกนั้นยอดมากเลยน่ารักดูตามึงไม่ไม่ยอดมากเลยกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเออตาลา ไป จบแล้ว โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีฟ่านะหลายรูปแล้วสามแล้วเอางี้อยากดูต่อก็ไปดูเลยเว็บนี่ wtf in the world ก็ขอบคุณทางเว็บมากเลยฮะเขาไม่ได้สนับสนุนผมไปเอาเข้ามาทำด้วยเขาจะมาด่าผมเปล่าไม่รู้ใครอยากไปอ่านอะไรต่อก็เข้าเว็บได้นะ wtf in the world ผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ล่างก็ได้ไม่อยากอ่านต่อเหงาๆนะโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยครับคุณดูจบแสดงว่าคุณเหงาใช่ไหมผมก็เหงาเหมือนกันโอเคมาเจอใหม่คลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะฮิฮิ